Pearrykid ทีวี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะกล่องสุ่มกันค่ะ มาอันนี้ก็จะเป็นตัวนั่นเอง ทุกคนคือเราจะบอกว่าเราลืมแกะอันนี้เพราะถ้าเราไม่แกะเราจะมองไม่เห็นน้องคนนี้ มานั่นเราเราจะมาแกะก่อนแกะกัน เลยแกะออกมาแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนนี่เราอยากแกะน้องคนนี้น้องคนนี้น้องคนนี้แล้วก็น้องคนนี้ แล้วก็น้องคนนี้ คนนี้คนนี้คนนี้ แล้วก็ คนนี้แล้วก็คนนี้มา ทุกคนเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้อย่างที่เราคิดไหม มา แกะกันเลย เอ้า อะไรอ่ะ น้องไม่ดูไม่น่ารักเลย ทำไม ทำไมถึงเราต้องมีน้องคนนี้อ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมถึงจะมีน้องคนนี้ คนนี้ เวอร์ชันนี้น้องน่ารักทุกตัวนะทุกคนแต่ว่า น้องคนนี้ไม่น่ารักจริงๆ ไม่ได้ว่าน้องนะแต่ว่าน้องไม่น่ารักจริงๆก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องแพรก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะบ๊ายบายอุ้ย ฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับบ๊ายบาย